สวัสดีครับนี่คือแวนโก๊ะเกมนะครับรายการที่สนับสนุนให้ผู้ใหญ่นะครับได้กลับไปใช้จินตนาการแบบเด็กๆที่เราเคยมีกันเพียงแค่คุณนะครับถ่ายภาพที่วาดจากมุมมองและจินตนาการของน้องๆศิลปินรุ่นเยาว์ของเรานะครับถ้าถ่ายถูกนะครับเพียงภาพเดียวรับไปเลย หนึ่งแสน บาทนะครับวันนี้ ผู้ที่จะมาทดสอบจินตนาการกับเรานะครับอยู่ตรงนี้แล้วนะครับคุณทศพลสิริวิวัฒน์คร
สวัสดีครั
บั
บสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่า
ก่อนอื่นนะครับคุณทศต้องเลือกช่วงอายุของน้องๆนะครับว่าจะเป็นน้องอายุเท่าไหร่ที่จะมาวาดภาพให้คุณทศถ่ายนะครับ
ได้ครับ
มีตั้งแต่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับหกช่วงอายุด้วยกันครับเชิญกดครับ
อืมครับ ครับผม กดแล้วครับ
คุณทศนะครับกดได้น้องอายุหกขวบครับ
วาดรูปเป็นยังครับนะครับ
เป็นไม่เป็นไม่รู้แต่ชอบวาดครับ
อ๋อ
คือน้องๆที่มาในรายการเรานะครับวาดเก่งไม่เก่งเราไม่ไม่สนครับ
ครับ
ขอให้ชอบวาด เพราะทุกคนเนี่ยเก่งหมดเลยเราถือว่าอย่างนั้นนะครับทุกคนเก่งหมดเลยครับ
อ๋อ ต้องถ่ายให้ได้เอง
อยู่ที่คุณคนเดียวจินตนาการคุณจะสู้เด็กได้หรือเปล่านะครับวันนี้น้องอายุหกขวบของเราก็คือ
อืม
น้องภูมิ คุณน้องภูมิวาดรูปมาแต่ละรูปนี่พวกเราเนี่ยถึงกับอึ้งเลยนะครับในตัวอย่างให้ดูครับ
แล้วครับ อืมครับ
เห็นปักษาวายุน้องเขาไหมครับ
โอ
ดูแล้ว
้ มีแฟนยังครับ มียังมียัง เอ้ย
ทำหน้าแบบไม่ไร้สาระคุณทศไร้สาระมากนะฮะอ่านี่เป็นการนะครับเห็นฝีมือของน้องภูมิแล้วนะครับ
ครับ
ลองทายกันมาครับว่าคุณทศจะถ่ายภาพที่น้องภูมิวาดถูกหรือไม่ถูกครับ สักครู่หนึ่งกลับมาพบกับน้องภูมิและคุณทศในแวนโก๊ะเกมครับ กลับเข้ามาสู่แวนโก๊ะเกมนะครับตอนนี้เราอยู่กับน้องภูมินะครับแล้วก็คุณทศนะครับอืมหนึ่งภาพ หนึ่งแสนบาทคุณทศถ่ายภาพที่น้องภูมิวาดได้เนี่ยรับไปเลยทันทีหนึ่งแสนบาทง่ายๆแบบนี้แหละครับ
ครับ โอ้ดีครับ
นะฮะพร้อมไหมครับคุณทศ
พร้อมครับ
น้องภูมิพร้อมไหมครับพร้อมแล้วนะครับอ่าจะมอบปากกาให้น้องภูมินะครับน้องภูมิเริ่มวาดได้เลยครับ อ่าตั้งตั้งไว้กดกดตั้งตั้งไว้ตั้งตั้งไว้มาแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
ฮะ
เสร็จแล้วครับ
เออคุณสัง
คุณทศครับ ผมช่วยอะไรคุณทศไม่ได้จริงครับ
คุณสังครับ
ครับ
คือว่าผมสามารถฟ้องคุณปวีณาว่าเด็กรังแกผมได้ไหมครับ
เด็กรังแกผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น้องภูมิวาดเสร็จแล้วจริงๆใช่ไหมครับน้องภูมิ
แกล้งกันหรือเปล่าครับน้องภูมิ
ไม่แกล้งสวยด้วย
ไม่ได้ ใช่เหรอฮะ
เสร็จแล้ว
อย่างนี้ผมทายได้ไม่กี่อย่างเลยครับ
ยืน
ผมจะทายอะไรได้บ้างอะครับ
น้องภูมิวาดเก่งเนาะสวยนะเหมือนนะเออ
เหมือนใช่ไหมครับ
เหมือนครับแต่ว่าคุณทศจะทายถูกหรือเปล่าเท่านั้นเองครับ
โอ้แม่เจ้า
คุณทศเห็นภาพนี้แล้วนึกถึงอะไรดีกว่าภาพแว็บแรกเลย
แวบแรกนะครับ
อืม
ผมนึกถึงน็อต
น็อต
น็อตที่มันถูกไขลงไป
อ๋อครับผม
นะครับผม
เออ
แต่ว่าเมื่อกี้น้องเขาแอบใบ้มาว่าไม่ใช่ โอ้เดชะบุญที่ช่วยผม
ผมยอมผมยอมให้น้องเขาใบ้ครับผมยอมครับ
เอาละ งั้นผมลดจากน็อตมาเป็นเห็ด
เห็ดเหมือนเห็ดเลยครับคุณทศ
นี่มันจะเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก
อะมีบ้า
พวกพารามีเซียมพวกอะมีบ้า
น้องเขายังไม่รู้จักยังเรียนไม่ถึงยังเรียนไม่ถึงเออก็เป็นพวกของที่เราเห็นทั่วไปเลย
อ๋อ เออใช่
คุณทศเนี่ยแบบผมผมขอผมบอกให้นิดนึงนะสงสารนะครับเห็นแล้วสงสาร
ฮะ อ๋อคุณสงสารผมฮะ
บอกให้นิดนึงเห็นทุกวัน
เห็นทุกวันเหรอครับ
ทุกวันต้องเห็นน้องภูมิก็เห็นทุกวันใช่ไหมครับอ่า อ่ะเราดูดูใกล้ๆหน่อยตรงนี้
ไอติม
ไอติมจะไงครับคุณทศ
ข้างล่างนะโคนไอติม
ตรงนี้จะเป็นโคนมันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ข้างบนคือไอติมที่เละแล้ว
โอ้ตรงนี้เป็นไอติมที่เละแล้ว
เละแล้วฮะ
แบบละลายเยิ้มออกมา
ใช่ฮะ
อื มคล้ายๆทีเดียวแต่ผมไม่รู้ถูกหรือผิดนะครับตอนนี้มีอยู่แค่สองอย่างหรือว่าเห็ดกับ
ครับ เห็ดไก่ไอติม
เห็ดกับไอติมใช่ไหมฮะ
อืมนะฮะ
อ่ะ คุณทศ
ไอติมรสเห็ด
ไอติมรสเห็ด
ใช่ครับ
ถ้าเฉลยว่าไอติมผมก็ให้นะครับ
ให้นะครับ
ฮะ
ถูกต้อง
ไอตกว่าไอศครีมรสเห็ด
ไอศครีมรสเห็ด
ไอศครีมนั่นเองนะครับคุณทศตอบมาแล้วว่าไอศครีมเป็นแบบโคน
ครับ
มีไอศครีมอยู่ข้างบนละลายนิดๆโอ้ดูละเอียดมาก
ใช่ ใช่ครับ
หนึ่งแสนบาทจะได้หรือไม่ได้อยู่ที่น้องภูมินะครับน้องภูมิจะเฉลยว่าที่น้องภูมิวาดคือรูป
เสื้อ
เย้
เสื้อยังไงครับ
อะไรฮะ
คราวนี้ผมฟ้องคุณปวีณาแน่นอน
ผมชอบผมชอบมากเลยครับผมชอบจริงเลยครับเก่งมากเลยครับน้องภูมิเก่งมาก
เดี๋ยว
เก่งมากเลยครับ
โอเค โอเค เชื่อว่าเสื้อแต่ขอคำอธิบายนิดนึง
น้องภูมิอธิบายหน่อยครับ
ตรงไหนมัน
ตรงไหนคือเสื้อยังไงครับนี่คืออะไรเนี่ย
ตรงนี้คือคือคือที่สวมใส่หัวแล้วตรงนี้เอาเอาแขนออกมาแล้วตรงนี้ที่ตรงเนี้ย
อ๋อที่ตรงเนี้ย
อ่ะ
นึกออกไหมข้างล่างเนี่ยตรงนี้คือที่ตรงเนี้ยเป็นขอบเสื้อชายเสื้อ
คุณต้องใช้ปากกาชี้ปากกาชี้
อ่าถ้าน้องภูมิวาดต่อเนี่ยจะเห็นเอาแขนออกมาตรงไหนให้น้องภูมิวาดแขนออกมาตรงไหนครับ
แขนก็ออกมาจากตรงนี้
แขนออกมาตรงนี้แอบเห็นไหมคุณทศแขนอีกข้างหนึ่งไหมมีแขนสองข้างใช่ไหมแขนมาตรงนี้อ่าแล้วหัวอยู่ตรงไหนครับหัว หัวอยู่ตรงไหนครับ
ก็อยู่ตรงนี้
นี่อ้าวเสื้อไม่เสื้อ
อ๋อเออเว้ย
เสื้อไม่เสื้อ
เออเว้ยเออ
เอ อเก่งมากส่งไปน้องภูมิหน่อยครับแม่ น้องภูมิวาดได้เก่งมากเลยครับคนที่ไม่เก่งคือคุณพิทศนะครับ
ว้า
นะครับยืนยันอีกทีว่าเป็นเสื้อจริงๆนะครับ
ครับ
น้องภูมิไม่ได้วาดมั่วนะครับเรามีโจทย์ให้ว่าเป็น เสื้อจริงๆนะครับเสื้อ้นะครับเสื้อนะครับ
โอ
คุณทศก็ไม่ได้เงินแสนจากเราไปแต่น้องภูมินะครับวาดเก่งอย่างนี้เรามีของที่ระลึกให้ครับ นั่นเป็นชุดเครื่องเขียนที่เราจะมอบให้น้องภูมิกลับไปวาดเล่นที่บ้านนะครับน้องภูมินะ <laughs> คุณทศเป็นไรฮะ
ผมมึนตึ้มผม
ยังมึนตึ๊บอยู่เลยครับ
มึนครับมึนครับ
ยังมึนกับเสื้อของน้องภูมิอยู่โอ้นะครับน้องภูมิ
ใช่นะครับแหมเราผมตามจินตนาการเด็กไม่ทันจริงๆ
ไม่ทันจริงๆครับต้องยอมรับเมื่อก่อนคุณทศก็ยังมีนะเคยมีตอนนี้มันหายหายไปบ้างไง
ครับ อ๋อนะ
เราก็เลยมาเติมให้น้องภูมิช่วยเติมให้นะครับอืมนะครับแต่ไม่เป็นไรคุณทศไม่ต้องเสียใจ
อืมน่ารักครับน่ารัก ฮะ
เงินแสนไม่ได้นะครับเรามอบเสื้อกลับบ้านให้คุณทศเป็นหนึ่งตัวนะครับเสื้อที่น้องภูมิว่าน้องภูมิมอบพี่ทศหน่อยครับอ่ามอบพี่ทศเลยครับ
อันนี้ตอกย้ำกันหรือเปล่าอันนี้เป็นการตอกย้ำกันนะครับ
<laughs> ดูดีๆครับเสื้อชัดๆเลยนะครับอืม
โอ้โหนี่ เออเสื้อจริงๆนะ
นี่ นะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณทศแล้วก็น้องภูมิมากขอบพระคุณคร
ขอบคุณครัับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บขอบพระคุณครับ พบกับแวนโก๊ะเกมนะครับได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะครับเวลาสี่ทุ่มนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์คร
สวัสดีครัับ
บ